เดินหลังค่อมให้คุณลองทำตามท่านี้นะครับท่าแรกนะครับผมให้เราเอาหลังพิงกำแพงนะฮะจากนั้นค่อยๆนะครับผมยกแขนขึ้นมาแบบนี้แล้วจากนั้นค่อยๆนะครับผมกดไหล่ลงมาข้างล่างแบบนี้ช้าๆนะครับกดลงมาอย่างนี้เลย นะครับผมพอลงมาแล้วนะครับค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับทำมาสัก10ครั้งนะครับต่อมานะครับผมฝึกย่นคางแบบนี้ นะครับแล้วก็ปล่อยทำ10ครั้งนะครับถ้าไหวนะครับผมให้เราเอากำปั้นนะครับผมแบบนี้แล้วก็ย่นคางนี้ มาแตะกำปั้นแล้วก็ปล่อยย่นคาง มาแตะกำปั้นแล้วก็ปล่อยทำ10ครั้งครับต่อมานะครับผมย่อตัวงอเข่าแบบนี้นิดนึงนะครับจากนั้นหาขวดน้ำหรือดัมเบลก็ได้นะครับผมค่อยๆนะครับผมยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับผมทำ10ครั้งครับต่อมานะครับผมตั้งคานแบบนี้นะครับจากนั้นค่อยๆยกแขนยกขานะครับแบบนี้แล้วก็ปล่อย ยกแขนยกขาฝั่งตรงข้างๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยทำ10ครั้งครับต่อมานะครับผมนั่งกับเก้าอี้นะครับผมมือสองข้างประสานกันจากนั้นค่อยๆนะครับแอนอกขึ้นมาแบบนี้ ค้างไว้สัก5วินาทีนะครับแล้วก็ปล่อยทำซ้ำ10ครั้งครับ